หนูก็ใช้ไปแล้วราคาดี้มากนะคะใครจะเอาหวีกด
โอ
ราคา99 บาทเท่านั้น
จากปกติ195เลยคุณแก้มบุ๋มยังไม่ได้มีน้องนะคะ
FARM♥RUK ชาแนล ภูมิใจเสนอ
ม่วงชมพูแล้วก็มิ้นท์นะครับ จริงๆอันนี้สวยนะสีฟ้า
ไหน หนุดมันเขียว
เขียวค่ะ มิสตี้มิน
เขียว
เขียวมิ้นท์
เขียวมิ้นท์ อันนี้เขียวอะไร อันนี้เขียวอะไรคะ
เขียวนีออน
เขียวนีออนกับเขียวมิ้นท์ สองสีนี้สวย
สำหรับแผ่นนี้สต็อกได้เท่าที่มีตอนนี้เลยนะคะ
เขียว ว้าย
ก็คือถ้า
เขาลดสต็อกเหลืออันละเหลือ 10 สีละ10 แล้วแม่เร็ว
ใช่ค่ะมีได้แค่นี้ได้แค่นี้ค่ะเพราะว่าราคาแรงมากๆเลยค่ะ
ราคาแรงไม่เคยเกิดที่ไหนมาก่อน
แต่หวีน่ารักนะนุ่มด้วย
เหลือเชื่อมาก
พกง่ายครับพกใส่กระเป๋าได้พกต่างจังหวัดได้
คุณแม่เร็วสีม่วงก็สวยอ่ะสีชมพูก็สวยอะคิว
ราคานี้จริงๆนะ99 บาท99 บาทใครจะเอากดเลย
99 บาทเท่านั้นกดเลยแม่เร็วๆสีเขียวมิงก็น่ารัก
ขอดูสีชมพูหน่อย
สีม่วงก็น่ารักอ่ะ
สีม่วงสวยสุด
แต่สีเขียวมันก็
สีม่วงหนังหัวไอคิวแล้วนะ
สุดๆไปเลยอ่ะดูดิ
ไอคิวจองแล้ว
ดูดิน่ารักมาก
ฮอต 251 แล้ว
คือเราต้องมีทุกอันแล้วป่ะ คือเราต้องได้ทุกอันป่ะราคานี้แม่สุดๆละจริงๆ
จริงๆไม่ถึง100 บาท
ช่วย support พวกเราหน่อยได้ไหมคะ
ช่วยซื้อหน่อยได้ไหมคะ
ยอดวิ่งบุบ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 เลย
99 บาทจริงๆนะไปขอเขามาครับ
แล้วหวีมีกลิ่นหอมมันหาที่ไหนเอ่ยมันเคยเกิดขึ้นหรอ
ซื้อไปฝากเพื่อนฝากพ่อฝากแม่นะ
มันไม่เคยเกิดขึ้นนะแบบเนี้ย
อุ้ยเขามีแบบ
แต่งานมันน่ารักนะงานมันน่ารักครับ
เขาเรียกอะไรนะ
ใครจะเอานะ 99 บาท
refill
คือมันต้องมีทุกสีแล้วปะ
เหมาเลย5สีขอบคุณครับ
55รอรอด
แม่ 5 สีสมมุติว่าแม่ซื้อ5นั้นเท่าไหร่เอง
พี่หญิงรวมกล่องไม่ได้สิมัน
ไม่ถึง500 บาทนะ 5 อันอะ
กล่องเป็นออเดอร์
จริง495 บาท5 อันซื้อไปเถอะ
รับไปแล้ว3 อันขอบคุณครับ
ถ้ายิ่งซื้อเยอะถูกปะ
495 บาทคิว
เดี๋ยวเขาลองกดก่อน
แม่ซื้อไปเลย5 อันจบๆ495 บาทพี่พี
ใช่ตอนนี้ยอดวิ่งอยู่เลย
มันเกินไปแล้วนะ
ใช่
99 บาท
มันเกินไป
99 บาท
กดเลยกดเลย
แล้วนะ
ราคาดีมาก
กล่องมันหน้าตาเป็นยังไงนะ
คือถ้ากด3อันจะส่งฟรีนะเธอถ้ากด2อันจะยังมีค่าส่ง
ถ้ากด3 อันส่งฟรีเอาไปแบ่งใครก็ได้นะครับ
3 อันส่งฟรีใช่กดไป 3 อันส่งฟรี
แล้วมาในรูปแบบกล่องแบบน่ารักมาก
มากล่องใช้สีอ่ะไม่เหมือนกันนะแต่ละ
เนี่ย
อ๋อเห
อันอ่ะ
ดูดิ
รอเออเลิศ
สีตามหวีนะครับสีตามหวีกล่องอ่ะเอาไป
น่ารัก
ลูกค้าบอกกดค่
ซื้อฝากได้แต่
มาก
ะ
หวีมันน่ารักมากนะจริงๆแข็งแรงด้วยไม่กิ๊กก๊อกครับ
จริงๆ เนี่ยกล่องเขาเป็นอย่างนี้เลย
เธอเคาะใจให้ถึง1 ล้านเร็วเดี๋ยวให้อะไรอีกเลิศ
เธอฉันยังมี iPad ให้คนอื่น
ทำไมได้129 กดออกแล้วเข้าใหม่ครับกดออกแล้วเข้าใหม่
ก็แล้วแต่ นี่
ให้เราจะให้ถึงล้านใช่หรอ
ไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงก็ไม่ให้
กดออกแล้วเข้าใหม่นะ หวีกดได้นะครับให้ประมาณ10 นาทีนะแล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนราคากลับแล้วนะครับ
ขาดสีอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ได้เอาไปด้วย
กล่องขาดสีอะไรอ่ะพี่พีท
กล่องขาด
เขียว
สีเนี้ยสีฟ้า
นี่ตามนี้เลยค่ะ เธอหวีมีกลิ่นหอม
3 อันส่งฟรีนะคะ
กดให้ครบ3อันส่งฟรีนะครับ
ซื้อห้าอันไปเลยจบ
ใช่
495 บาท
ขอ e-tax ลดหย่อนภาษียังไงคะ
ก็ซื้อเสร็จ กดแชทไปครับ
อืม
ซื้อเสร็จกดแชทไปที่ร้านค้าแล้วบอกเลยว่าจะเอา แล้วก็ต้องพิมพ์รายละเอียดครับ
มีบ้านละอันลด
ใช่
99 บาทอะ ราคาเต็มอยู่ที่
แต่หวีดีจริง
195
195 บาท
195 บาทนะปกติอะครับ
อุ้ยฮอต300 เวอร์
จึง จึงไม่กดได้หรอ
ฮอต383เวอร์
ไม่กดได้เหรอพี่ปู
ขอหวีใหญ่ได้ไหมคะ
มันไม่กดได้หรอ
พี่กำลังจะกดอยู่ค่ะพี่โดนเรียกไป
มันไม่กดได้หรอราคานี้มันไม่กดได้หรอ หวีแบบนี้คือหวีมันไม่กินผมด้วยนะ
ใช
พี่ปู่ต้องดมก่อนว่ากลิ่นมันไม่เหมือนกันนะ แต่ร้านว่าชอบกลิ่นไหนครับ
พี่ปูเราต้องกด5สีเท่านั้น5สี
เอาอันนี้
แต่มันถูกมากเลยนะ 5 อัน400 กว่าบาทเองอะ
เท่านั้นราคานี้มันต้องมีปะ 5อัน 495 บาทอะแม่
เอาหมดแล้วเห็นไหม
อันละ99 บาท มันเลิศไปปะ
นี่ไงเจ๊อะ
ทุกคนจะให้กดอีก5นาทีนะครับหวีใคร
ว้าย
ทำไมอ่ะ
ตัดสินใจจะเอาคือเอาเลย
พี่ปูไม่ได้ใช้อ๋อพี่ปูไม่ได้ใช้ไทซีหรอ
ให้ว่องให้ไวเลยดูดิ
เดี๋ยวเราจะไปอย่างอื่นแล้วกลิ่นไหนหวานสุดบุ๋ม
ชมพูจ้า
ชมพูครับ
อันนี้หอมหรู หอมหวาน ลืม
หอมน่ากิน
ไม่มี
กดก่อน
อันนี้หอมซน
995
อันนี้หอมสะอาด อันนี้หอมสดชื่น
อืม
มันก็หอมนิดหน่อย มันไม่ได้หอมเยอะขนาดนั้น โอเคป่ะ จะหอมขนาดนั้นต้องเอาอย่างอื่นฉีดหัว
หวีค่ะไม่ใช่ perfume
มันก็คือเป็นกลิ่นแบบ เป็นแบบลูกเล่นเขาที่แบบ เออหอมมากอย่างเงี้ย เอ้ยหอม
ต้องก็ต้อง
มันไม่ได้หวีแล้วติดผมหอมมาอย่างงี้นะ แล้วไปรีวิวให้เขาบอกไม่หอมเลยค่ะ อย่างงี้ก็ไม่ใช่เนอะ เอาใหม่เราเริ่มต้นกันใหม่ หวีมันมีกิมมิกว่า เอ้ย เอ้ยมันหอมอย่างงี้ แต่ไม่ใช่หวีแล้วว่าโอ้ผมหอมไม่ใช่คนละอัน โอเคยัง
ต้องใช้สเปรย์
ประมาณนั้น
ทุกคน
แต่ถ้า Heat and Sun หอมจริง
อีกไม่ถึง5นาทีนะครับ ใครจะหวีนะ ปกติ
แต่ว่ามันมีกลิ่นจริงๆ
195 ปกติ195วันนี้
เนี่ย
เก้า
99นะอันนี้ flash sale อยู่นะ
ชมพูหอมมาก หนูชอบสีชมพูมากเลย
หรอ
จริงๆ
ขอรับโทรศัพท์แป๊บ
สีชมพู หอมจริง หนูซื้อไปแล้ว5แล้วหนูได้ในเซต A B C อีกกี่อันก็ไม่รู้ เดี๋ยวไว้
จริงๆ
บ้านมันมีหลายหลังก็อยู่ให้พอ
99 บาทกดได้เลยแม่ถ้าแม่กด 3 อันมันจะส่งฟรีนะคะ ถ้าเกิดว่ากด 1 อัน 2 อันจะยังเสียค่าส่ง 29 บาท แต่ถ้าใครมีคูปองส่งฟรีก็เก็บได้เลยแต่พี่ใช้ไปแล้วเมื่อกี้
หนูก็ใช้ไปแล้ว ราคาดีมากนะคะ
โอ้
ใครจะเอาหวีกด ราคา 99 บาทเท่านั้น
จากปกติ 195 เลย คุณแก้มบุ๋มยังไม่ได้มีน้องนะคะ
แค่ตูเตะค่ะ เรื่องปกติ เอาคิวเป็นไรอะบูลลี่เหรอ
เอาเขามีคอมเมนต์ กินเยอะเฉยๆ
เอาเป็นไรอะคิว เอากินกับคิวอะ
จริง
หน่อยอะคิวอะ
กินบาร์บีคอนเยอะไปหน่อย
มีคนรอมา
อ่ะ กดเร็ว
มีคนรอมาแห้งมาแห้งก็แฟดอยู่
Hair It by พี่สายป่านนะคะ
อืม
เขาอยู่ในเครือไอ้นี่เนาะคามาดยังไงมันก็ปังอยู่แล้วเธอ
อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะคะ